ค่ะ เรามาหลังจากที่เราได้ฟังเรื่องลีนมาพอประมาณแล้วนะคะ เราลองดูว่าจากภาพยนตร์การ์ตูนที่จะแสดงการผลิตแบบลีนเนี่ยนะคะ การเคลื่อนไหวต่างๆเพื่อลดความสูญเสียเนี่ยนะคะมันสามารถทำให้ต้นทุนลดลงแล้วก็ประหยัดเวลาได้อย่างไรนะคะเราลองมาลองมาดูนะคะหลังจากที่เขาได้คำสั่งซื้อเนี่ยนะคะพอได้รับคำสั่งซื้อเนี่ย เขาก็จะเริ่มทำการผลิตนะคะอันนี้ก็จะเป็นการ ใส่วัตถุดิบเข้าไปนะคะ ผ่านกระบวนการผลิตนะคะ พอ วัตถุดิบเข้ากระบวนการผลิตก็จะผลิตออกมาเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะเสร็จแล้วก็ นำมาบรรจุกล่องนะคะเรามาดูกันนะคะว่า ตัวนี้นะคะ การเคลื่อนไหวการขนส่งต่างๆเนี่ยนะคะจนกระทั่งออกจากโรงงานไปถึงมือของลูกค้าเนี่ยนะคะมัน สามารถที่จะ ตอบปัญหาเรื่องของลีนได้ไหมนะคะลองดูอีกครั้งนะคะ เริ่มจากการที่เขาได้รับคำสั่งซื้อนะคะเขาก็จะเริ่มใส่วัตถุดิบเข้าไปนะคะ แล้วก็กระบวนเดินเครื่องนะคะเข้าไปสู่กระบวนการผลิตออกมาเป็นลักษณะของสินค้าตรงนี้นะคะหลังจากนั้นแล้วก็นำไปใส่กล่องนะคะ ใส่กล่องเสร็จก็ขนส่งไปยังรถนะคะรถก็ขนส่งจาก โรงงานนะคะผู้ผลิต ไปยังผู้บริโภคนะคะ ลองลองดูอีกทีนะคะ ทีนี้เรามาลองดูนะคะว่า จากการที่เราได้พูดคุยกันไปถึงเรื่องเกี่ยวกับความสูญเปล่าเจ็ดประการนะคะในเรื่องของ over production มีไหมคะจากในจุดที่หนึ่งนี่จะเห็นได้ว่าเราต้องได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้าก่อนนะคะก็คือ income order นะคะเมื่อลูกค้า สั่งเข้ามาเราถึงจะทำการผลิตนะคะ แล้วก็เราก็จะไม่มีสินค้าคงคลังคงเหลือนะคะเนื่องจากว่าเราผลิตเพราะว่าได้รับออเดอร์จากลูกค้านะคะ นอกจากนี้ การผลิตโดยมีการควบคุมอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ได้รับคำสั่งแล้วก็มีพนักงาน ที่คอยควบคุมดูแลเนี่ยก็จะทำให้ของเสียเนี่ยไม่มีนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะ ผลิตสินค้าสำเร็จรูปออกมาได้ไม่ต้องมีเวลาในการ รอคอยนานนะคะก็คือกระบวนการผลิตนั้นต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆก็จะลดเวลาในการรอคอยนะคะการเคลื่อนไหวของพนักงานก็เป็นการเคลื่อนไหวที่ ได้ออกแบบมาอย่างดีแล้วนะคะ ดังนั้นสินค้านี้ก็จะทำการขนส่งไปสู่มือผู้บริโภคนะคะทั้งนี้เรามาดูนะคะว่า สายธารแห่งมูลค่ามูลค่านะคะ นี้ก็จะช่วย วัดต้นทุนนะคะ อันนี้ก็จะมีสองส่วนนะคะ ตรงส่วนสีแดงนี่ก็คือความสูญเสียนะคะ ส่วนสีเขียวนี่ก็เป็น สายธารแห่งคุณค่านะคะ อันนี้ถ้าเราตัดสีแดงออกนะคะ สีแดงก็คือความสูญเสียต่างๆเนี่ยตัดออกให้หมด นะคะ สายธารแห่งคุณค่านี้ก็จะ ทำให้ได้คุณค่ามากขึ้นนะคะ พอคุณค่าได้ มาอยู่ใกล้เคียงกันมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ ต้นทุนลดลง และเวลาที่ใช้ในการผลิตลดลงนะคะ เราลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปมาดูภาพจำลองนะคะ การ ขนส่งนะคะ โดยใช้ระบบโลจิสติกแบบ Simulation นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะมองภาพรวมนะคะ ว่าการขนส่งที่ไม่ติดขัดนั้นจะทำให้ ประหยัดหรือว่าลดความสูญเสียในเรื่องของการขนส่งเวลาและต้นทุนนะคะ อันนี้จะเป็นการขนส่งเป็นแบบจำลองการขนส่งนะคะ เป็น โลจิสติก Simulation ซึ่งเราใช้วิธีการขนส่งอัตโนมัตินะคะ สินค้าที่อยู่ใน ระดับที่สูงหรืออยู่ไกลกันก็ได้ออกแบบให้การสอดรับกันนะคะ ระหว่างการขนย้ายเคลื่อนย้ายนะคะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้ ลดทั้งต้นทุนประหยัดเวลาแล้วก็แรงงานของพนักงานที่ใช้ในการขนส่งนะคะ อันนี้เราค่อยๆดูไปนะคะ ว่าเขาได้ ให้แบบจำลองสำหรับการขนส่ง นะคะ ที่จะทำให้ ได้รับ ผลประโยชน์ในเรื่องของลดเวลาลงนะคะ ก็จะ จะมีการขนส่งที่ ออกแบบเอาไว้อย่างดีนะคะ นะคะ ดูนะคะ เป็นการจัดเรียงสินค้าเห็นไหมคะ สินค้าประเภทเดียวกัน แล้วก็คน นะคะ คนหรือว่าแรงงานนี้ก็จะสามารถควบคุมสินค้าได้โดยไม่ต้องเคลื่อนไหวมากนัก นะคะ สินค้าก็จะไปอยู่ใน แหล่งที่เก็บหรือว่าโกดังที่เก็บที่มันสามารถที่จะค้นหาได้ง่ายนะคะ สามารถนำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหรือสินค้าสำเร็จรูปก็ตามแต่สามารถที่จะนำออกมาใช้ได้ที่ต้องการนะคะ อันนี้เป็น ซิมูเลชันของการขนส่ง นะในระบบการขนส่งที่ดีจะไม่มีการติดขัด แล้วก็สามารถที่จะค้นหาได้นะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้คุยกันถึงเรื่องของการบัญชีแบบลีนที่เกี่ยวข้องกับ การที่เราใช้หลักการ ของลีนนะคะ มาปรับปรุงการผลิตให้ได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลและประหยัดมากยิ่งขึ้น ซึ่ง มันก็ จะเป็นการเกี่ยวข้องกับระบบของ ต้นทุนโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวเราจะได้พบในหัวข้อถัดไปค่ะ